สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knight คาคาวนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง อ่า สกิลทีมนะครับหรือว่าสกิล Passive Team สกิลติดตัวติดทีมนั่นแหละครับ ก็ คงจะคล้ายๆสกิลติดตัวของตัวละครนะครับแต่ละตัวครับ อย่างเช่นเอดนี่ก็ จะ ลบเกราะนะครับทำให้ศัตรู โดนตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้สไปซ์เนี่ยก็ทำให้ทีมนะครับ ไม่ติดสถานะ สาม turn นะครับประมาณนี้ครับนะครับสกิลติดตัวของแต่ละคนนะครับ ก็สกิลทีมก็เหมือนกันครับ ก็จะทำให้ทีมเรานะครับ มี passive ขึ้นนะครับทั้งทีมนะครับอ่าเราไปดูกันดีกว่าครับ ก็สกิลทีมก็อยู่ตรงนี้ครับหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ สำหรับใครที่รู้ก็ ก็ดูครับ <laughs> คนที่ยังไม่รู้ก็ก็ดูได้ครับไม่ได้ว่า <laughs> นะครับก็เอาไว้ นะครับเนี่ยครับ ก็จะมีสกิลทีมนะครับสายโจมตีนะครับเป็นรูปดาบครับ แล้วก็ ทางป้องกันนะครับเนี่ยครับเป็นรูปโล่ครับก็มีสองอย่างนะครับ อ่าเริ่มที่เลเวลสิบเลยครับนี่ครับเลเวลสิบ นะครับ ก็ข้างบนนะครับ ก็จะเป็น เพิ่มโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับทีมเรานะครับอันล่างก็จะเป็น เพิ่มป้องกันนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าที่เลเวลสิบห้าครับผม ก็จะเป็น เพิ่ม cri ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ critical ครับ อ่าอันล่างรูปโล่เนี่ยครับก็จะเป็น อ่า เพิ่มโอกาสบล็อกครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ารูปธนูครับอันนี้เป็นโจมตีจุดอ่อนนะครับที่เลเวลยี่สิบครับผม นะครับโจมตีจุดอ่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่าอันล่างก็จะเป็น โจมตีสวนกลับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นะครับ <coughs> แล้วก็ที่สกิลเลเวลยี่สิบห้าครับก็จะเป็น heal สิบเปอร์เซ็นต์ นะ heal เอช พี หรือว่า heal เลือดนะครับ ของทีมเรานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าที่เลเวลสามสิบครับสกิลบนครับรูปรองเท้านี่ครับ ก็จะเป็นตีไวครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็สกิลล่างก็จะเป็น เพิ่มเลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าที่เลเวลสามสิบห้าครับ สกิลบนก็ โจมตี นะครับเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ คล้ายๆกับ ที่เลเวลสิบครับแต่ว่าจะเยอะกว่านะครับที่เลเวลสิบนี่จะเพิ่มแค่ห้านะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันสิบครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็จะเพิ่มพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าที่เลเวลสี่สิบนะครับก็คือเพิ่ม damage จากสกิล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าต่อกันดีกว่าครับ อ่านี่ครับ เลเวล สี่สิบห้า ครับผมก็ skill บนนะครับ ก็เพิ่ม damage นะครับตามความต่างของเลเวลครับ คิดว่าถ้าเรา ตามที่ผมคิดนะ ถ้าเลเวล เยอะกว่าหรือเปล่านะครับเราเยอะกว่า damage น่าจะแรงขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นเพิ่ม ลด ลดการโดน damage นะครับตามความต่างของเลเวลครับ ก็ถ้าเลเวลเขาเยอะกว่าเราอาจจะโดน damage น้อยลงครับตามที่ผมคิดนะ นะครับ ก็คงจะประมาณนี้ครับเหมาะสำหรับ พี วี พี ครับอันนี้แล้วแต่คนเลือกแล้วกันครับ นะครับ ก็ skill ที่เลเวลห้าสิบครับ นะครับก็ลดคริศัตรูลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอันนี้ก็ลดการบล็อกครับ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เลเวลห้าสิบห้าครับนี่ครับ ลดการโจมตีจุดอ่อนนะครับ ของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ข้างล่างก็จะเป็น อ่า ลดการโจมตีสวนนะครับสวนกลับนะครับ ก็คือ อ่า เวลาเราตีไปแล้วก็ตีสวนนะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ ส่วนที่เลเวลหกสิบก็ ลดการฟื้นเลือดศัตรูนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ที่เลเวลหกสิบห้าครับ อันนี้เพิ่ม cri damage ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ข้างล่างก็จะเป็นลดเลือดศัตรูลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ครับ เวลาที่โจมตี ก็ที่ เลเวลเจ็ดสิบครับอันนี้ นะครับ ลดพลังโจมตีของศัตรูลงหรือเปล่าครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ข้างล่างก็ลดพลังป้องกันศัตรูนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าส่วนที่เลเวลเจ็ดสิบห้าก็จะเป็นเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทีมเรา อ่า ที่เลเวลแปดสิบครับ อันนี้ก็คือ focus damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มโฟกัสครับ อันนี้เป็นการบล็อก damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มการบล็อก damage ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลเวลแปดสิบห้าก็คือ อันบนนะครับลด speed ศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันล่างก็จะเป็น ลด cri ศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลเวลเก้าสิบก็ ลด บล็อกศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ ข้างล่างก็จะเป็น ลดการ ตีสวนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราการสวนกลับนั่นแหละครับ อ่า ที่เลเวลเก้าสิบห้าครับก็คือ drop เงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มขึ้นนะเพิ่ม เพิ่มการ drop เงินขึ้นนะครับ เวลาที่เราไปฟาร์มหรือเปล่า <laughs> นะครับ อ่า ที่เลเวลร้อยครับ นะครับ ก็ข้างบนก็คือ drop item ครับ drop ของนั่นเองครับ drop item ลงนะครับ ก็เพิ่มอัตราการ drop ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเพิ่มการ drop มอนครับ drop การ์ดมอนนะครับ นี่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ที่สกิล หนึ่งร้อยห้าครับ อันนี้ก็จะเป็นลด cooldown skill ของทีมครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ที่หนึ่งร้อยสิบครับ นี่ครับ ข้างบนก็จะเป็น ก็เพิ่มการโจมตีกายภาพแล้วก็เวทครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นป้องกันครับ กายภาพแล้วก็เวท สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สกิลคร่าวๆนะครับ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างครับ ตามความเข้าใจของผมครับผม นะครับ ก็แต่ละสกิลแต่ละเลเวลครับ ก็ใช้เพชรเยอะเหมือนกันครับ เช่นนี่ครับ หนึ่งร้อยสิบ อย่างนี้ครับ ใช้ อ่า รูปี้ประมาณ พันเอ็ด นะครับ <laughs> นะครับ ยิ่งเลเวลสูงขึ้นนะ ก็ พันเอ็ด นะครับ ใช้รูปี้เยอะขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครมีรูปี้เหลือๆนะครับ อ่า ก็เปิดมอนเปิดอะไรเยอะแล้วก็นี่ครับ มาอัพสกิลทีมนะครับ มีประโยชน์แน่นอนครับ อันนี้นะครับ เป็นสกิล Passive Team นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับ ใครอาจจะชอบเน้นสายโจมตีเพียวๆก็อัพ อัพไปเลยครับข้างบน ใครเน้นสายป้องกันก็อัพล่างครับนะครับ ก็หรืออาจจะอัพผสมกันก็ได้ครับ แล้วแต่คนชอบ ก็รายละเอียดสกิลก็คร่าวๆก็เหมือนกับที่พูดไปก็ประมาณนั้นแหละครับ อาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นะครับ ก็อัพไว้ก็มีประโยชน์แน่นอนครับ สกิลทีมนะครับ ส่วนมากเขาก็จะอัพเลเวลสูงๆไปครับ ของผม ของผมก็ยังอัพที่เลเวล สี่สิบห้า นะครับ อันนี้เพชรยังไม่พอไปเปิดมอนหมดเหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่